สวัสดีครับ จากเพจ Happy Move Thailand นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวรถเข็น Fibertex เก็บเสียง รุ่นที่ติดตั้ง handbrake นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ handbrake เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเบรกแบบที่สนามบินเขาใช้กันเหมือนรถเข็นที่ใช้ในสนามบินนะครับ หมายความว่าไงครับเพราะงั้นพอเราปล่อยเบรกเนี่ยคือมันจะเข็นไม่ไป แต่ถ้าเราบีบมือปุ๊บจะเข็นไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเอ่อคนที่จะต้องใช้รถเข็นในสถานที่ที่ต้องการความปลอดภัยสูงอย่างในสนามบินที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างมาแล้ว หรือว่าเราต้องการที่จะขนของแล้วไม่อยากให้รถเข็นไหลไปไหนนะครับ โอเค ตัวนี้การรับน้ำหนักรถเข็นเนี่ยมันอยู่ที่สามร้อยกิโลกรัมที่เข็นได้นะครับ คือทุกน้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงคนตัวเล็กๆคนเดียวก็ยังเข็นได้ ไม่ใช่ว่าสามร้อยกิโลกรัมแต่เข็นไม่ไปนะครับ ตัวนั้นก็ฝากพิจารณาด้วย ส่วนข้อดีของตัวนี้อีกอย่างนึงก็คือว่ามันมีลักษณะพิเศษคือมันเงียบเป็นพิเศษเนี่ยครับนี่เงียบทำไมมันถึงเงียบอ่ะเรามาดูโครงสร้างมันครับอ่านี่เพราะว่าลูกล้อมันเนี่ยโครงสร้างมันไม่มีเขาเรียกว่าเหล็ก มันจะอยู่ภายในมันซีลปิดหมดนี่เราหมุนยังไม่ไม่ได้ยินนะครับจะเงียบมากๆนะครับอ่านี่ในนี้หมุนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเบรกมันทำงานอยู่โดยเฟืองเห็นไหมฮะเฟืองข้างหลังนี้ส่วนโครงสร้างมันที่บอกว่ารับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลเนี่ยเพราะว่าด้านล่างมันเป็นโครงสร้างแบบรังผึ้งเห็นไหมฮะมันจะมีโครงสร้างที่เป็นตารางตารางทีๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับหนักหลักๆเลยของมัน แล้วก็ข้อดีของมันก็คือว่าตัวมันมีมีน้ำหนักที่เบาเพราะฉะนั้นมือเดียวก็จะยกขึ้นมาได้นะฮะก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถเข็นติดรถไปส่งของเพราะว่ายกขึ้นยกลงรถเข็นเนี่ยบางทีก็ปวดหลังนะครับอ่าตัวนี้ก็น้ำหนักก็ไม่หนักเท่าเหล็กนะฮะอ่าลองดูบังคับทิศทางง่ายนะฮะแล้วก็มันมีความนุ่มนวลของตัวมันเองนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูใต้วิดีโอนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่บริษัท Happy Move ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ